กล้องถือ FAL แล้วพี่ไม่ต้องไอ้นี่ละพี่แค่ระยะประชิดพอเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กไอ้นี่ก่อน
ใช่ ใช่ใช่ พี่เล่นระยะใกล้เลยพี่ แต่ FAL นี่ใส่เก็บเสียงใส่อะไรนี่แม่งโคตรยาวเลย
ยาวมันถอดมาไม่ได้เลยอะอยากปืนเราอะ
<laughs> ดูดิ ปืนแม่งประมาณหกเจ็ดช่องอะ
อืมแล้วคลิกขวานะเมื่อยไวจัดอะมืออิดโรยอะ
ยาวมาก เอ อ ปืนยาว ปืนยาวจัดไงเนี่ย
แต่พี่คุมแทบไม่อยู่เลยว่ะเดี๋ยวลองเล่นดูอะ
มันคือ มันคือกระสุนสไนเนี่ยแหละเข้าใจแหละ และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและ Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Arena Breakout ด้วยนะครับ โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี นะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ราคาตามภาพนี้เลยครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับเกิดมาปุ๊บอย่าบอกนะเกิดตรง โอ้โหตรงนี้ซะด้วย
ดีละ
จุดอร่อยอีกแล้ว
ปืนกล้องนี้มันไปเขี่ยมะม่วงได้เลย
เออ <laughs> โคตรยาว
<laughs> ยาวจัดคือถ้ามีบอลแล้วแบบจะเดินเข้าไปอ่ะเพื่อนเห็นปลอกปืนโผล่มาก่อนอะ
ใช่ ระวังซ้ายระวังไอ้นี่เหมือนเดิม เฮ้ย ข้างหน้านั่นบอทแล้วนะ
ยิง
โอเค
โอ้โหยามันน้อยด้วยชิบหายแล้วกล้อง
เออประหยัดนะสายประหยัดยาอีกแล้วเหรอ
บีดีเพ ประหยัดจัดเอามาถุงเดียวไม่เป็นไร
จริงตรงนี้แม่งไม่น่าเล่นอ่ะจริงๆโดนหลายทางจัดซ้ายก็โดน
อืม
ยิงกันแล้วตรงนู้น
อืม
ไอ้บ้านบ้านที่เราเล่นอ่ะ
ดีที่มันยิงกัน
เป็นไปได้ถ้าเราจะดักมันต้องเราต้องเข้า
ครับ
loading area นะบ้านนู้นเลยพี่ขึ้นไปเล่นกับมันไหม
อืมแต่มุมกล้องอ่ะสบายอยู่นะไอเขาเรียกอะไรปืนกล้องเอ้ยบอท
บอทบอทบอท
เออให้บอทมันอยู่นั่นแหละให้มันเฝ้าไว้
ผมกิน
สักพักมันยิงหลัง
แอลพีก่อน ขวาบนยิง
กล้องดูหน้าไว้พี่ดูบ้านบอทบอสไว้ก่อนเผื่อผม
โอ๊ย
อุ้ย
อ๋อซ้ายซ้ายบอทซ้ายบอทตกใจ
โอเคมองไม่เห็นเลยวะเฮ้ยยังมีตัวนึง
reload ก่อน
ตาย
อ๋ออ๋อนึกว่านึกว่าเอากระสุนนึกว่ากระสุนมันไม่ไม่ครบเป็นไปได้ว่าจะยิงฝั่งนู้นกันอยู่
ยังมีตัวนึง เอ้ยเอ้ย บอทบอทบอทเอ้ยหมวกมันยิงไม่เข้าเหรอ
ตาย
โอเค ปืนพี่ยิงหมวกบดไม่เข้าอ่ะอาจัด
เออ
ยังแป๋ว
นังแป๋วเลย
เออแป๋วปั๊บ ลูกเด้งหัวมันสะบัดด้วยนะ
<laughs> ผมมองทางร้อยสิบอยู่ ไอ้บ้านนั้นมีคนป่าวะได้ยินเสียงยิงเมื่อกี้น่าจะบ้านนั้นนะตามหลักอะ อุ๊ด
เนี่ยบ้านหน้าเลยยิงกล้องยิงกล้องปะเออยิงกล้องแหละ
ใช่พี่ชั้นบน
หน้าต่างหน้าต่างเห็นแล้วโดนหัว
ตายเข้าหัวมีอีกตัวพี่มีอีกตัวด้านขวา
เออ
มันจะเก็บเพื่อนมันอยู่ อยู่ด้านขวาเลยพี่
อืมได้ ไอ้นั่นยิงเออตาย
ตาย โอเค
สองนัดเหรอจึ๊กจึ๊ก
นัดแรกนัดแรกแปะๆแล้วนัดที่สองเข้าหัว โอเค
โอเค
แรงจริง
ก่อนขึ้นไปเดี๋ยวพี่เข้าไปเนตให้ก่อน
ได้พี่ รีโหลด
แป๊บนึงพี่ขอเคลียร์ลูกก่อน
ผมเป็นกล้องใกล้แล้วผมได้อยู่ ผมติดกล้องใกล้ไปด้วย
โอเคพี่พี่พี่ขอโหลดแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้ผมมองให้อยู่มองไกลให้อยู่
จะใช้แม็กหกสิบ เอาให้ครบครบจะได้รูดได้
ได้ได้ได้ น่าจะสองตัวตาย
อืม
ระยะใกล้ละ มองในในบ้านไว้ให้ ไม่เห็นใครนะ
เฮ้ยมีเสียงชักลูก มีเสียงชักลูก ในบ้านเลย
ปาระเบิดปะผมมีระเบิดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปาเดี๋ยวพี่ปา เดี๋ยวพี่ไปยืนคุ้มกันไว้ โอ้โหชนโคมไฟเด้ง
<laughs>
ทำ
ระเบิดอีกลูกเหรอ
ปาแบบดิจิตอลเออเข้าไปโซฟา
โอเคมันอยู่ข้างบนหรือเปล่าพี่
เนี่ยอยู่ชั้นบนแน่เลย ใช่อยู่ชั้นบน
ผมมีระเบิดอยู่ผมมีระเบิดอยู่
อืมไม่ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวผมลองปานะผมปาเข้านะ
อืม ได้
เอ้าไม่เข้าอีกแม่งเอ้ยโอ
โอ้โห้เกือบ ไม่งั้นก็แคมป์ที่โซฟาข้างล่างนี่รอมันลงมาจะเห็นขามันก่อนแล้วยิง
อ๋อได้ยินเสียงละ
ถ้าเล่น safe ใช่
ผมมีระเบิดแก๊สอยู่พี่น่าจะปาไล่มันลงมาได้
อ๋อแก๊สเหรอ ไม่ไม่ปาจากชั้นบันไดมั้ย เข้าไหมน่ะ
อ้าเข้าไม่เข้าอีกแล้วแม่งเอ้ย โอ้ location มันดีจัด
อืมมันแคมป์สบายเลย
แล้วมีสามเลยเหรอ มันจะดันลงมาเหรอยังไงมันก็ต้องดันแหละ <laughs> ตามหลักอะนะตามหลักเวลาไงก็ต้องออก
อืมมันต้องออกมาใช่ถ้าเล่นเราร้อยรอก็ได้ safe ไปดีกว่าดีกว่าของหล่น
ใช่ใช่หรือให้ผมออกไปเล่นไกลๆยิงมันไหมพี่
เออเองดูหน้าต่างก็ได้พี่แคมป์ตรงนี้ก็ได้
ได้เดี๋ยวผมออกไปไกลๆ
เพราะว่าพี่ได้ขาก่อน
มุมเดิม ระวังหลังอย่างเดียวแล้วผมว่าตอนเนี้ย
อืมตอนขึ้นไปลองมันดูหน้าต่าง
หลังมีบอทพูดด้วย
อืมมันบอก
บอทซ้ายตัวโอ้ โอ้ยอันนี้ข้างหลังยิงเหรอ
ลงมันแจมนะข้างบนมันยิงกล้องปะ
เปล่าพี่
เสียงดังมาก
ผมโดนทางฝั่งสองเก้าศูนย์ยิงมา เฮ้ย วิ่งมาด้วยว่ะผมกลับก่อน
เหรอ
ผมกลับก่อนผมกลับก่อน
อืมเล็งเล็งข้างบนอยู่เลย
บอทตายตัว
โอเค
ไม่โผล่เลยนะมุมนั้น
โอ้โหเล่นแคมป์ข้างบนเลย
ผมเห็นปืนมันใช่ปืนป่าวะน่ะ ใช่พี่
ยิงทะลุได้ปะ
ใช่ป่าวะ
ไม่ตาย เจ็บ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 ตาย
โดนโดนสองนัดตายเหรอ
สวยตายเออขึ้น quest
โอเคโอเค โอเค
ขึ้น quest เคลียร์คนยิงทะลุเหรอ
มันเห็นเห็นเห็นหัวนิดนึงกับมือมือมันถือปืนอยู่ไงมือมันเลยโผล่
เดี๋ยวพี่พูดขึ้นไปบนนะ
ได้พี่ ดีนะตัดสินใจเลือกไปยืนตรงนั้น
ตาย
<laughs> ไม่งั้นก็ไม่ได้ขึ้น ตายนะน่าจะตายแหละ
โอ้โหอย่างเยอะกล้อง
โอ้โหอิ่มอร่อย
สามตัว แล้วตัวมันจุยซี่มันเปิด safe ด้วย เดี๋ยวดู safe ก่อนนะเปิดประตูด้วย
อิ่มอร่อยจัดเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย อ๋อตัวนี้มันเก็บปืนเพื่อนมาเล่นแล้วพี่ <laughs> เออปืนเพื่อนไม่มีเลยว่ามาเก็บปืนเพื่อนมาเล่นละ
โอ้ยเกาะอะไรเนี่ยเกาะห้าหมื่นห้า
เก็บเลยครับ
ร้อย
ผมขอแค่พวกไอ้นี่พอ Energy Drink อะไรพวกนี้พอ
อ๋อพี่เอาพยาบาลมาเกินกล้องไม่ต้องพี่ดูผิด
เอาไปเลยพี่ ชิวๆอ๋อไปบ้านมัน
ดู อุ้ย เอ็มโฟร์ ว่ะ
เฮ้ย เอ็ม โฟร์ ด้วยเหรอ
เอส เค เอส เอ็ม โฟร์ ใช่
เอาเลยเอาเลยชิวๆไม่เอาเลยพี่เอาเผื่อพี่เผื่อพี่ได้เอากลับบ้านไปขายบ้าง
เฮ้ยกล้องเอาไปเล่นดีกว่าไหมเพราะว่าจะยิงใกล้ได้
<laughs> ผมอยากให้พี่รวยผมรวยแล้ว <laughs> ผมเอา A
เอส เค เอสแต่ง
เอ เค มาเก็บเล่นก็ได้พี่ผมชิว
มันกะยิงหัวเลยเนี่ย เอส เค เอส แต่งแบบ
ๆได้
<coughs> เก็บเสียงกะต้อแตะต้อแตะ
อ่าต่อแตกกว่าเจอกูโป๊ะ <laughs> สามตัว
โอ้
สามตัวหมดเนี่ยพี่กระเป๋าใหญ่สุดมาเก็บได้แล้วพี่เนี่ยมีตังค์ด้วยตังค์ออกได้ด้วยเนี่ย
เออ ได้แป๊บนึงนะพี่พี่จะเอาหลีกตัวนี้ก่อน
ไอตัวที่ผมยิงน่าจะตัวน่าจะตัวนี้พี่เนี่ยตัวสุดท้ายคือตัวเนี้ย มือมันโผล่มาใช่มือมันโผล่มาหน่อยนึง
ว่าอ๋อ
ผมเลยยิงแป๊ก
มันร้องแบบอ้ออ้ออ้อ
<laughs>
แล้ว quest พี่ก็ขึ้น complete โอเค
โหหมวกอะไรเนี่ยหมวกหก
หมวกหกก็
ใช่พี่ตัวนี้หมวกหกแต่โดนผมยิงเข้าหน้าไง
อืม
แหม
เอาไงจะออกเลยไหม
อันหนึ่ง
หรือไง แล้วแต่กล้องอะ
วงอยู่ไหนออกทางไหนโหออกโคตรไกลก็ค่อยๆดันไปแหละพี่เหมือนเดิม แต่คงไม่ไม่เข้าพวกโมตรงโมเตลละน่าจะไม่ไหว
ไม่ไม่ไหวอะ
ไม่ใช่เราวิ่งไม่ไหว
ปืน ปืนเราก็ไอ้นี่ด้วย
เออปืนพี่อะรับประกันพี่ลองดูราคาดิรับประกันแล้วว่าเป็นน่าจะเกือบแสนน่ะ
ปืนพี่จะได้อยู่
ปืนกลแม็กซ์ไน <laughs> โคตรแรง
โอ้
ยิงป๊อแปะป๊อแปะแม่งนอนเลย
มันร้องอ้อ
เออ
ไม่ไหวแล้วอะแล้ว quest ก็ขึ้นเสร็จเออ
เออ
หาย
จริงๆมี quest นี่ก็เป็นข้อดีนะ จะได้รู้ว่าเออ
อืม ควรเลี้ยง quest ไว้อะ
อ่ามีบอทอยู่ข้างใน
เราต้องผ่านฝั่งฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งหลังเหรอ
อืมถ้าแนะนำถ้าหลังได้ก็โอเคพี่แต่ว่าหรือเราจะไปฟาร์มอ่ะเราได้หมดอ่ะถ้าฟาร์มก็ก็อีกอีก feel นึง
ฟาร์มก็ปลอดภัยกว่าปะ
ฟาร์มก็อีก feel นึงตายตรงไหนวะเนี่ยที่ยิงมาตายเมื่อกี้อ๋ออยู่ <laughs> โอ้โหแม่งตายซะมุมดีซะด้วย
นี่ตรงนี้ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
คิดว่าระเบิด
ระเบิดอีกแล้ว
เออ
เราจะไปขวาเหมือนเดิมไหมล่ะพี่มุมเล่นเราหมุนเดิมดีกว่า
เออมุมนี้มันแคบอะ
เพราะซ้ายมันซ้ายระยะประชิดกว่าไงเฮ้ย
มันแคบไปใช่พี่ก็ว่าอยู่
ข้างบนมีเสียงเหรอ อยู่ข้างในสุดข้างบนเลยนะ
ให้พี่ ให้พี่เข้าไปพุชไหม
ผมตาม มีเอ้ยเลเซอร์เลเซอร์พี่เหรอโอเค
เลเซอร์พี่เลเซอร์พี่
มีปะ
ไม่มีแต่มีเสียงอ่ะมีเสียงเดินอ่ะ
โอเคโอเค ผมก็ได้ยินอ๋ออ๋ออ๋อ ปิดประตูแล้วผมเร่งออกมา
อ๋อ
โอเค โอ้กล่องเยอะจัง หรือบอท
หึ
เสียงอะไรอ่ะ <laughs> เสียงเดินมั้ง
มันไม่พูดเลยนะเดี๋ยวพี่ไปยวงล่างก่อนกันระเบิด
โอเค
เฮ้ยแป๊บหนึ่งได้นาฬิกาว่ะ
ได้ยินเสียงอยู่
อ๋อบอทบอท
อ๋อบอทโอเค
โอเค
เห็นละตัวหนึ่ง ตาย ข้างๆอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวข้างในพี่ทางขวาเออนั่นแหละ มีปะ
ทำไมพี่ดูหน้าต่างไม่มีวะ
เออแล้วเสียงมาจากไหนอะ
หลอน แอล พี แล้ว
เออหลอน แอล พี ของจริง ผมคุ้มกันให้
ปะโปะวู
<laughs>
ได้ดีด
สวยพี่เอาเลย
ดิดฟอปปี้ดิก
ดิดแดงปะ
ไม่ฟอปปี้ดิก
อ๋อผมไม่ <laughs> แม่ได้ดิสว่ะ โอ้ถ้าได้ดิสจากอันนี้นี่บอกเลยว่าระเบิดจัด
มันตะโกนมาจากไหนวะ
นั่นสิ
โอ้โหกล้องมาดูนี่กล้องมาดูโคตรฮา
ไหนพี่
มายืนนี่ แล้วเงยหน้าขึ้น
ไหน
ด้านซ้ายเงยหน้าขึ้น ด้านซ้าย
What the hell เอ้า
หาต้องนาน
เออสู่สุคติเอาศพเด้งมามาเชื่อ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยก็ว่าอยู่ไหน
เออ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนยิง อืมฝ่าวเลย
ไงล่ะมุมโดนยิงซะด้วยอยู่ไหนวะ
หน้าไกลเลยยิงโดนอะไรวะ
แต่ยิงนัดเดียวเหรอ เราวิ่งอ้อมไปฝั่งนู้นไหมไปเข้าฟาร์มฝั่งนู้นไหม
ไม่นะกระจก เออกระจกยังสภาพดีอยู่
เออ น่ะวิ่งวิ่งเข้าไอ้ฟาร์มเล็กนั้นอะดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าเมื่อกี้ยังไงก็ยังไงก็บอทพี่ถ้าเป็นคนเป็นผมผมก็ยิงหัวพี่ผมไม่ยิงผมไม่ยิงตัวหรอก
เออโดนหัวแล้ว กระจกต้องร้าวแล้วอะช็อตเมื่อกี้อะ
เออไม่ล้าวก็นอนอะเมื่อกี้
พี่ว่าไอ้ตัวสัน
ขวาก็มี ใกล้อยู่ หน้าผมทางซ้ายพี่ระวังหลัง ตาย ตาย
ตายตัวนึง ไม่เยอะจังวะ
แปลว่าไม่มีคนเข้าไหมพี่ถ้ามีเยอะ
มัน มันพุชพร้อมกันเลยนะ
อ่ะ reload
เฮ้ยข้างหน้ามีอีกตัวนึงบอท
เออพี่เบพี่เบกด ตายไหมฮะโอ้โหเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
ไม่รู้ มันวิ่งมันวิ่งยิงไม่ได้
เค เอ เค เจ็ดสี่ เห็นเขามีคนบอกว่าอะไรนะถ้าอยากรวยจริงๆแบบแค่ถอดกระสุนบอทไปขายก็โอเคแล้วอะ วิ่งลงอย่างเงี้ย กระสุนม่วงอะไรอย่างเงี้ยไปขายก็ก็ถือว่าใช้ได้ละ
ใช่พี่ก็ว่าอยู่ เฮ้ยบน tower กล้องมีกล้องคูณเท่าไหร่บน tower หันมองแปลกๆ
กล้องคูณสามพี่ tower ไหน
tower บทปะ ไอ้ป้อมบทอะ
ตรงไหนพี่ชั้นบนสุดเหรอ
ชั้นสองเมื่อกี้มันเข้าหน้าเดินเดินบันไดอยู่แต่น่าจะบทแหละ แต่มันระแวงไงมันหันแปลกๆไงเมื่อกี้เลยหลบก่อน
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ จะยิงไหม
ยิงดีกว่าพี่ว่า
เอามันแอบไปละ มุมยิงไม่ได้ละ
มันคนหรือบทวะบทแหละใช่ไหม
บอทแล้วพี่บอทแล้วพี่โอ้โหคนถ้าลงมาไม่ใส่หมวกก็จะเจ๋งเกิน
แต่กล่องมันน่ารู้นะ
เออกล่องมันดูแบบอื
หรู
กล่องแบบหรูหราเปิดมาเกาะหนึ่ง <laughs>
อืม
เกาะหนึ่งแล้วก็ไอเข็มเข็มขัดอะไรพวกนั้นอ่ะ
มีของเยอะมาก โอ้โห
แล้วก็เวทหนึ่งอะไร
ดูโอ้โห ดูดิ โอ้โห
<laughs> ถึงกันอยู่
โอ้โห starter pack
<laughs>
scrap
ใช่พี่
ดูดิเนี่ย
ผมเห็นของผมก็รู้แล้วว่าตรงนั้นมีอะไร กินปลาก่อนนี่กินปลาเปิดมาแล้วมีอันนี้ด้วยนะโอ๊ยทำไม เอฟ ทำไมมันภาพมาดูแบบแหลกๆจังวะ แต่เราอิ่มจัดแล้วเราออกขวาเถอะ น่ะในในโมในโมเตลยังยิงกันอยู่เลย อืมยังยิงกันอยู่เลย
ออโต้อะ
โอ้
อุ้ย
โดนไปนัดหนึ่ง
ไอ้บทสะพานปะกล้องได้เคลียร์ยัง
ไม่รู้พี่เอ้ยบอดประภาคารยังพี่ยังยังผมไม่เห็นมุมมัน
เออเออนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนอะไรวะโดนเกาะโดนเกาะ
ปล่อยมัน น่าจะบทประภาแหละ
ใช่ใช่โอ้ถ้าคนมันไม่นัดมันไม่จบนัดเดียวหรอก
มันเล็ง
<laughs> เสียงมันมีคนในบ้านเลย
อ้าวเฮ้ยหลุดวง
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ หัว
ผมว่าเนี่ยตรงนี้น่าปลอดภัยสุดแล้วในบ้านยิงมาไม่ได้ เรียบร้อย ได้อะไรพี่
แปด โอ้โหรวยกล้องได้เลย
ได้มาแสนแปด
พอเลย
เท่าไหร่นะพี่
โอ้พอเลยแสนแปดไหม
เออ
อิ่ม
อิ่มไอ้สามตัวนั้นแบบเศร้าเจอโป๊ะปะโป๊ะปะ <laughs> เข้าหัวไป มาโอ้โหเกิด ทำไมถึงต้องเกิดตรงนี้
เจจาบู
<laughs> รีบไปอ่ะต้องรีบไปเลยเกิด
สูตรเดิมอะเข้าหลังหิน
เกิดตรงนี้อืมเกิดตรงนี้นี่ผมรีบไปเลย
แล้วคานออก
แต่ตรงนี้นี่อยู่นานๆนี่บอกเลยว่าซ้ายมาแต่ผมเอากุญแจ loading area มานะ
โอเค
ถ้าจะเข้าก็ได้อยู่เราแค่รอก่อนรอเวลาก่อน แต่ loading area เราเข้าได้พี่ถ้าแบบฝั่งนู้นเขาไม่ดันมานะเอ้ยนั่นบอท ใช่นั่นบอทตัวหนึ่ง
พี่ลองขึ้นมาคาคาไปหนึ่งนะ
แบบอะไรนะพี่ปะอะไรนะ
ประภาคาปะเขาเรียก
ปะพาปะพาคารพี่ <laughs> ปะพาคา
อ๋อ ภาษาไทยระเบิด
บอทบอทสองตัวบอท
เฮ้ยหน้าฟาร์มมีบทเออ
ใช่บอทสองตัวบอทตัวหนึ่งทางขวาร้อยแปดห้าแล้วก็
วิ่งอยู่ในฟาร์มก็มี
บอทอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงต้นไม้ร้อยเจ็ดสิบมันเล็งอะไรอยู่ด้วยนะ มันเล็งไอ้บ้านที่เรายิงตายรอบที่แล้วอ่ะ
อืมพี่กลัวรูหลังเราจะรั่วมามัน
ใช่ใช่เสียวช่องหลังเหมือนกัน ซ้ายมาพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ซ้ายตรงที่เราเกิดพี่มี ชิบหายแล้วมุมผมไม่ดีผมมองก่อน ประตูที่เราเกิดประตูแดงพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วยิงโดนนั้น
ตายตาย
เอาตายเลย
สวย มันปาระเบิด
ปาแก๊สมาด้วย
มันปาแก๊สมาพอดี จังหวะมันจะพุชมาหาผมไง
เพิ่งปาระเบิดเข้ามาว่ะแป๊บนึง ไม่โดนปาแก๊สมาข้างล่าง
มันอยู่ในกดไอ้นั่นหรอกำแพงแตกเหรอพี่
น่าจะ
แต่ตัวนู้นตายแล้วนะตัวเมื่อกี้ตัวที่มาจากประตูอะตายแล้ว
อืม อ๋อพี่เห็นมันแล้ว
โอเค
ทางที่พี่หันเลยหนึ่งเก้าห้าคือมันอยู่ในป่านอกกำแพงแตก
โอเค ผมกิน แอลพี
อ๋อโบสถ์มันเล็งใครวะ ไม่ใช่ไม่ใช่โบสถ์โบสถ์
ระเบิดตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่มันจะพุชเข้ามาที่ตรงประตูแดงอะ
อืม
หรือเปล่าเพราะว่าพี่ยิงมันนี่ใช่ไหม
ใช่ยิงปุ๊แล้วก็ล่วง
เออ ใช่แล้วผมก็หันไปยิงเหมือนกัน พอผมหันไปยิงปุ๊บมันร่วงเลยแปลว่าพี่น่าจะยิงพร้อมกันแล้วมันปาระเบิดมันน่าจะวิ่งมาปาระเบิดควันใส่ผมไง
อืมแล้วระเบิดมันปาสองอันอีกตัวหนึ่งต้องมีอีกตัวดิอย่างนี้
แล้วก็เลย ใช่ใช่ผมเห็นระเบิดควันขาวด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
อืม แต่พี่ต้องเปลี่ยนรูแล้วถ้ามันปาอย่างนี้มันก็รู้ว่าปลาพาคามีคน
ใช่ใช่
อุ้ย ตัวพี่วาร์ปดีโดนยิงแต่ว่า วาร์ปกลับมาเฉยเลยงงจัด
<laughs> ดึงโดนดึง
โอ้โหแม่นเกิน ปาไฟเข้ามาเลยตายว่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตัวพี่วาร์ปอะวิ่งออกไปแล้วมันวาร์ปกลับมาเฉยเลย
เออ
อยู่ในรูแตกกันแหละ
บ้าเอ้ยไม่โดนอีก
ตีน
โอเคตาย
มันวาร์ปเฉยเลยวาร์ปกลับเข้าไปที่เดิมมันตายเหรอ
ตายตายมีอีกตัว หลายตัวจังวะ
ไม่ลูกซอง
โอ้ยโอ้โดนหลายทางโอ้ โอ้โห
สี่แหละ
ระเบิดไป รีโหลด
แล้วพีหมดพอดีด้วยช็อตเมื่อกี้
ซ้ายมีตัวหนึ่ง ระเบิด โอ้ยหูดับ โอ๊ยโอ้ยขวายิง บ้าโดนยิงโดนหมวก โอ้โหซ้ายขวาเลยว่ะ
เฮ้ย ยิง
ตายตัวหนึ่ง ตาย โอเคตายสอง ยากระสุนก่อน วู้ น่าจะสองตัวสุดท้ายแล้วแปลว่าหนึ่งตัวคือตัวนั้นพี่อีกตัวหนึ่งอยู่ loading area แล้วก็อีกหนึ่งตัวมาสามตัว
อืม
หมดละ เฮ้ย พี่เบบอก
พี่โดนวาร์ปกลับอ่ะกระโดดออกไปแล้ววาร์ปกลับมาที่เดิม
<laughs>
ได้ยินเสียงโดนปืนปึ้งแล้วก็วาร์ปกลับมาที่เดิมแล้วก็มาโดนระเบิดไฟ
เอ อ ดีนะ
แบบปีนกระโดดออกมาแล้วงงจัด
นึกออกพี่ โอ้โหสุดยอด
พี่บอก location ก็ดีอะ
ดีนะเป็นฟอลอ่ะไม่งั้นผมตายแล้วเมื่อกี้ปืนผมแรงกว่ามันไง แต่ตายไปสอง
พี่โดนพี่ตายกับไฟสองรอบแล้ว
เออเนี่ยแหละ
แต่ไฟนี่สุดจริงถ้าปลาขึ้นหอคอยนี่หนีไม่ได้หรอกมันโดนทีเดียวปุ้มไฟลุกเลย
ใช่ ใช่ไงก็ตาย
แล้วขาเน่าด้วยแอล
โหมันใส่
พี หมดพอดี
มันใส่ เอ เค แบบ <laughs> เอ เค ใส่ scope ไอ้นี่แต่ scope วี เอส เอส อ่ะ <laughs> อีเดือดจัด
ตัวพี่ทำไมมันวาร์ปกลับไปอย่างนั้นวะ
นั่นเดี๋ยวมันอาจจะเดินไปติดเหมือนแบบจุดบั๊กของมันนะพี่จุดที่มันไม่ไปอ่ะคิดว่านะ
ดึงตัวกลับแบบโคตรหยาบอะกระโดดลงไปแล้วแล้วอยู่ดีปุ๊บขึ้นมาอีกเอ้า
เออใช่ก็เลย เออ ก็เลยโดนดึงผมคิดว่าอย่างนั้นเอาโอ้ยค้างเกมค้างวิ่งแบบ วิ่งแบบกระจกแตกกันอีกแล้ว แต่ของสามตัวนี้ไม่ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่พี่ชิลอยู่ เดี๋ยวผมเก็บ เอ เค มาไว้ก่อนนะเผื่อได้ใช้ระยะใกล้แต่ผมว่าเอา FAL ยิงดีกว่า FAL แรงจัด โอ้ได้กระสุน FAL อีก โอเค reload ให้เต็มก่อน อ่ะ reload แล้วไปไหนเนี่ยอ๋อเก็บเข้านี่เลย อ่ะยัดไว้ เต็มไว้ก่อนแรงไม่แรงไม่รู้เต็มไว้ก่อนโอเค คนพวกวันหน้า คน
แม่
โอ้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  ตายปะวะ แม่งเอ้ย ยิงไม่โดนหัวเมื่อกี้เสียดาย ตายปะวะ น่าจะโดนหัวแต่ว่าน่าจะเป็นจังหวะนี่พอดี ตายปะวะ จังหวะใช้กระสุนหนึ่งพอดี ตายยังหวะ ปาไปเลยเพื่อน อ๋อตายโอเคมีตัวเดียวเหรอ โอเค ตายไปตัว โอ้ใช้ เอส วี ดี ด้วยว่ะแปดหมื่นห้า น่าสนใจ
ครับ
นัดแรกที่ผมยิงไม่ตายเพราะอะไรวะพี่เพราะว่าผมใช้นี่กระสุนหนึ่ง
อ๋อ
เลยแบบเฮ้ยไม่ตายวะอะไรอย่างงี้
มันลำกล้องเหรอค้างเหรอ
ไม่ผมไอ้นั่นไงผมเจอจากคลังไงผมเลยเอามาใช้เจอจากในนี่ไง แต่ตัวเมื่อกี้แกเคาะไม่หยุดเลยนะสไนเมื่อกี้ เอส วี ดี ว่ะว่ะ reload หน่อยเพื่อนโอเคมีกี่นัดนี่ magazine full สวย อุ้ย scope โคตรไกล แพงเพราะ scope นี่แหละพี่ชาย ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วผมของเต็มหมดละ ตอนนี้ต้องวิ่งออกอย่างเดียวละ โอ้โจโจโจเอ้ากำลังจะมายืนฮิวโถเอ้ยเศร้าเลย
แตกเหรอ
แตกเลยยิงไปสี่ตัวเศร้าเลย
เศร้า
ไม่เป็นไรชิวๆได้ยิงคนชิวอยู่กะว่าจะยืนตรงนี้ไง โอ้โห เอ เค โอ้โหกระสุนแรกด้วยอ๋อเกราะผมจะแตกแล้วพี่มันเลยยิงเข้าหมดเลย
ร้อย
<laughs> เศร้าเลย ชิวๆชิวๆได้ยิงคนละชิวครับชิว